ไปไหนต่อเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ อันนี้บินมาถึงนานยังไงฮะ
อืมนานแล้ว
นานเยี่ยวเหรอ
จาระทีมมาแล้วจ้า ฮิฮิ
อะไรเห็นสาวไม่ได้เอาอีกแล้ว
ไอ้ยไม่ได้ต้องต้องแซวหน่อยนึงอ่ะ
โอ้
ไอ้พี่สาวฮะ
อืม อะไรคะ
สวัสดีฮะทำอะไรอ่ะ
อะไรคะไม่ได้ขาย
ไม่ได้บอกว่าบอกขายทำมาถามอะไรทำอะไรฮะ
มายืน รอคน
นี่รอใครอะรอใคร
รอพี่สาว
พี่สาวชื่ออะไรพี่สาว
มิยุกิ
พี่ยุกิ มิเกียฮะ
อ่ามิยุกิอ่ะ
อืม อ่ะไปไหนต่อเหรอ
อืมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้ อันนี้บินมาถึงนานยังไงฮะ
อืมนานแล้ว
นานเยี้ยวเหรอ ไอ้เยี้ยวนี่มันเยี้ยวประมาณไหนอะ เยี้ยวเยี้ยวอ่ะ
ก็ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ
ไอ้เจะถึงที่หนึ่งเยี้ยวเหรอ
อาทิตย์หนึ่งแล้ว
ไอ้ แล้วทำอะไรทำอะไรต่อนะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
ไอ้ ไหนลองพี่สาวคนไหนอยากเห็นนะ
พี่สาวอยู่ อ่าทำงานเป็นตำรวจอ่ะ
อ๋อ มิยุกิที่เป็นผบเนี่ยนะ
ไม่ใช่
อ๋อที่เป็นอ๋อรู้ละคนนั้นนี่เอง คนที่ซึกิโกะไปต่อยนี่หว่า
หืมเขาเพิ่งทำงานได้ไม่กี่วันนี้เองนะ
ใช่ ก็เขาเพิ่งทำงานไง
ไปต่อยพี่สาวทำไมอ่ะ
ที่เขาชอบกดกดขันจราจรใช่ไหม คนนั้นอ่ะ
โอ้ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ พี่สาวเราเข้มงวดเหรอ
อุ้ยสุด
อืม แล้ว น่ากลัวไหมอ่ะ
ๆไม่กลัวแล้วจะหนีเหรอ
อือหือ ทำไมไม่ลองจีบเขาดูล่ะ
ไอ้ดูสภาพดิ แทบอยากจะไฟกันอยู่แล้ว
พี่สาวฉันเซ็กซี่นะ
แท็กซี่อะคือแท็กซี่มากกว่า
ใช่ อะไรอะขึ้นแท็กซี่อะ
มันแท็กซี่มากกว่าไม่ใช่แท็กซี่อะ
เขาหุ่นดีนะเอวกิ่วเลยอ่ะ
หิวกิ่วหิวกิ่วดิไม่มีตังค์กินข้าวไง
เสน่ห์นะ
เสน่ห์แรงกับคนไม่ดีอย่างพวกฉันน่ะดิเจอกันบ่อย
ก็อย่างนั้นแหละ
ไอ้ ไอ้ออกมายังวะ อยู่ซุปเปอร์จะเป็นพนักงานหรือไงวะ
เข้าไปตามกระชากเขาออกมาจี้
ไม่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  ไอ้ฉันไปดำน้ำปลูกปะการังปลูกต้นไม้ก่อนนะ
โอเค
แล้วเจอกันชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อดอรธี
โดโรธี
อะไร จีบเด็กเหรอ
อะไร ไอ้ เด็กที่ไหน
พ่ออายุเท่าไหร่
ปิ้ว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 อ่ะปิ้วปิ้วฉันก็เด็กด้วย
ฮัลโหล อายุเท่าไหร่
พี่สาวถามหนูเหรอ
ใช่
อายุสิบห้าขวบ
ฮัลโหลพี่แม็ก
ไอ้ พี่แค่สิบแปดห่างกันสามปี
สิบห้า
โจ มาเป็นสาวรำวงรู้จักว่า
พี่โดละ เอาคือพี่แม็ก
โอ้พี่บิดเก่งจังเลยอะ
เนี่ยทำ
แล้ว
ไหนพี่ยกล้อให้ดูหน่อยสิ
อะไร ไม่ทำอะไร
พี่ยกล้อให้ดูหน่อย
ไปแกล้งอะไรน้องอ่ะ
ไป
น้องย้ายมาอยู่แล้วนะ
เด็กที่ไหนอะ
ให้ยูมิคุยดีกว่าพี่แม็กไปไม่ไม่ไปเด็กกลัวหมด
อะไรวะ พูดอะไรกันไม่ได้เลยนี่ยกล้อยกแล้ว
ชื่ออะไร หนูหนูได้ยินหรือเปล่า
ได้ยินค่ะ
หนูชื่ออะไรคะ
โดราทีไว้
หนูมากับใครพ่อแม่หนูอยู่ไหน
หนูมากับพี่สาว
พี่สาวหนูชื่ออะไร
พี่สาวมิโยกิ
ฮะ
พี่สาว อ๋อ พี่สาวโทรมาพอดีเลย ฮัลโหล
อาอยู่อยู่ไหนเนี่ย
อยู่ห้าง
เออพี่เลิกงานแล้ว มาหาพี่หน่อยมาหรือพี่ไปรับไหม
อืม ให้พี่มารับหน่อยสิ
ที่ห้างใช่ไหม
ใช่
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปหานะ
โอเคแล้วเจอกัน
เฮ้ยสนใจไปเที่ยวดำน้ำปลูกปะการังกันมา
ให้ให้พี่ไปส่งหรือเปล่า
อ๋อเดี๋ยวพี่สาวมารับน่ะ
พี่สาวหนูยูกินามสกุลอะไร
เอามา
บอกว่าเดี๋ยวเด็กมวยแก่นี่
มาโตกะ
มาโตกะอ๋อไอเคอะนึกว่าน้องสาวพี่
ไม่ใช่
น้องสาวพี่ก็ชื่อยูกิไงพี่ก็เลยตกใจ
ไม่ไม่พี่สาวหนูชื่อมิยุกิ
โอเค
เขาจะไปหาพี่ยังไงเนี่ย
เดี๋ยวพี่สาวมารับ
อ๋อโอเค
เราไปส่งน้
ซื้อโทรศัพท์หรือยังอะเราอะ
ซื้อแล้วค่ะ
ก็คุยอยู่
อ๋อเหรอ อ๋อเออเออเออเนาะ
แล้วหนูมานี่ได้ไงใครมาส่ง
โอเคดูแลตัวเองดีๆนะอย่าไปอยู่ใกล้ไอ้แก่นั่นมากอะ
โอเคค่ะ
เอออย่าไปอยู่ใกล้พวกแบบนี้บ้างอะ
โอเค
กาม
เอ้ยมีข้าวมีอะไรให้น้อง
ครับ
อืม หนูเลขหนูเลขประจำตัวอะไร
อ่าหนูเลขประจำตัวอ่า เอเลขอะไรเนาะ
ใช่ไหม
เอานี่เอา บิงซูอะ
หนูให้ไปแล้วหนูให้บิงปิงโตไปแล้ว
เอาบิงซูให้น้อง
โอเค
เอา
อ่า อย่าแกล้งเด็กได้ไหม พี่เด็กน่าจะกลัวพี่แม่ก็
คนบ้า
<laughs>
เอานี่เอาเอาไปกินนะ
ขอบคุณค่ะ
จะจะไปบ้ากันนะ
อุ้ย ไอศครีม
มันคือบิงซูอ่ะ
อุ้ย เขาขับรถน่ากลัวจังเลยอ่ะ
มัน โอ้ย
ไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องโปสเตอร์ต่อ
เขาเป็นอย่างนี้อ่ะเขาเป็นบ้าน่ะพี่ไปดูเรื่อง ธุรกิจ ไปดูเรื่องงานพี่ต่อละเจอกันนะ
แล้วเจอกันครับ
โอเค
ไว้เจอกัน
อุ๊ยพี่สาวมารับแล้ว
ระวังนะแถวนี้มันมี เออโอเค
ระวังเจอแบบนั้นนะ
ดีเลยกำลังจะบอกว่าระวังเจออย่างนั้นอ่ะ
ใช่
ไม่ใช่มันมีกลุ่มไอ้นี่รถซิ่งไงช่วงเนี้ยอันตราย
กลุ่ม กลุ่มรถซิ่งแล้วก็กลุ่มที่มันมีปืนด้วยอ่ะระวังตัวด้วยนะ
โอ้ โอเคค่ะ
โอเคอะพี่มารับแล้วขึ้นรถได้แล้ว
ไปเราดูโปสเตอร์
โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะพี่สาวพี่
บ๊ายบายครับ
ชาย
บ๊ายบาย ไอ้แก่ก็แกล้งเด็ก
อ้าวว่าไงอ้าวเดี๋ยววันนี้มาชุดไหนเนี่ย อุ้ยวัน